ดูอะไรยังไงบ้างนะคะ มีบัญชีที่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่ากันไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นชื่อของสินเชื่อที่เรากู้เงินนะคะ และตรงนี้ค่ะมันจะเขียนว่าสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าถ้ามีเนี่ยจะเขียนว่าวันที่เท่าไหร่ที่เราทำเรื่องนะคะ แต่ถ้าไม่มีจะเขียนว่าไม่มีข้อมูล ซึ่งดีมากๆ ถ้าไม่มีการปรับโครงสร้างหนี้สามารถยื่นกู้ได้เลย สถานะบัญชี สิบ คือปกตินะคะ สิบเอ็ด คือปิดบัญชีนะคะ สถานะก็ควรจะเป็น สิบ หรือ สิบเอ็ด จะดีมากๆ ถ้าเป็น สิบเอ็ด ก็คือการปิดบัญชีก็คืออาจจะเคยจ่ายล่าช้า แต่ณปัจจุบันนี้เราปิดบัญชีไปแล้วมันก็จะกลายเป็นรหัส สิบเอ็ด ค่ะ ทีนี้นะคะดูข้างล่างค่ะเนี่ยเขียนว่าค้างชำระไม่เกิน สามสิบ วัน คนนี้เขาจ่ายตรงมาตลอดนะคะ ไม่มีล่าช้าเลย ถ้าล่าช้ามันจะกลายเป็น ค้างชำระไม่เกิน หกสิบ วัน เก้าสิบ วัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน ยาวไปจนถึง สามร้อย วันนะคะ ดูตัวนี้ค่ะ วงเงินนะคะ วงเงินที่เขาเสนอของบัญชีเนี้ยคือ สองหมื่นแปดพัน แต่ว่าใช้ไป หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ก็คือใช้ต่ำกว่าวงเงินที่เปิดให้นะคะ เหมือนกันกับบัญชีที่สองนะคะ ให้ดูเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ ชื่อบัญชีปรับโครงสร้างหนี้หรือเปล่า สถานะอะไรนะคะ ใช้เกินวงเงินหรือไม่นะ มีตัวนี้นะคะก็คือการผ่อนต่อเดือนนะคะ เขาจะกำหนดว่ายอดขั้นต่ำที่ต้องชำระเท่าไหร่ตามปกตินับเวลานี้นะคะ คือ แปดเปอร์เซ็นต์ วงเงินให้ที่เราใช้นะคะ ให้คูณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นยอดผ่อนต่อเดือนในทางสินเชื่อนะคะ ในกรณีของบัญชีที่สองเนี่ยก็คือ เขาใช้ไป เก้าพันสี่ร้อยหก บาท ก็นำไปคูณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะออกมาเป็นงวดผ่อนนะคะ ซึ่งก็จะนับเป็นภาระหนี้ต่อเดือนนะจ๊ะ ทีนี้มาดู credit score นะคะ ที่หลายคนกังวลมากเลยค่ะ มันจะสูงสุดอยู่ที่ เอ เอ นะคะ และต่ำสุดก็คือ เอช เอช ค่ะ ซึ่งคนนี้ได้ระดับ ซี ซี ก็ถือว่าดีมาก ระดับที่ควรจะเสนอยื่นกู้ได้นะคะ ก็คือระดับ เอ เอ ถึง ดี ดี ถ้าต่ำกว่านี้มักจะมีปัญหาหรือว่าเป็น Auto Reject ก็คือไม่อนุมัติอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครรู้ว่าตัวเองคะแนนต่ำนะคะ พยายามจ่ายมากกว่าขั้นต่ำนะคะ ไม่ห้ามจ่ายล่าช้าเด็ดขาด และห้ามใช้เกินวงเงิน ไม่มีปรับโครงสร้างหนี้ จะต้องใช้เวลาในการเพิ่มคะแนนเครดิตไปทีละ step step นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะยื่นกู้บ้านของธอสเนี่ยเขาก็ไม่กังไม่กังวลเรื่องตัวคะแนนเครดิตนะคะ ดูเฉพาะว่าภาระหนี้เท่าไหร่ยังไงแค่นั้นค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะคะ หนึ่ง เราจะสามารถดูบูโรได้ด้วยตัวเองนะคะ สอง ก็คือเราสามารถเลือกธนาคารที่จะยื่นกู้ได้ค่ะ โอเค ขอให้น้องๆ โชคดีทุกคนนะคะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะ